ของเล่นใหม่ หมอซื้อมาให้ใช้เครื่องต้มไข่อัตโนมัติ ใส่ได้ครั้งละ6ฟองนี่ต้ม4ฟองดูก่อน ตัวเครื่องก็แบบนี้ เขามีที่ตวงน้ำมาให้ ที่ตวงน้ำนี่ทำไข่ตุ๋นก็ใช้อันนี้ไข่ตุ๋น แล้วก็ตวงน้ำเทใส่ เกือบเต็มขอบ อันนี้มีรูข้างหลังนี่เข็มข้างหลังนี่ไว้เจาะไข่ก่อนต้มจะได้ไม่แตก หลังจากเจาะ ตูดไข่ เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยจะมีขาวๆออกมานิดนึง เพื่อให้ร้อนแล้วไม่ ระเบิด เสร็จแล้วก็วางไปในเครื่องต้ม ใส่ได้ครั้งละ6ฟองนี้ผมเอาแค่4ฟอง แล้วก็บิดลูกบิด มี ไข่ลักษณะไข่ลวก ไข่เป็นยางมะตูม แล้วก็ไข่สุก นี่ผมเอา ลักษณะไข่ลวก ลานก็จะทำงานติ๊ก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 พอไฟตัด นี่ต้องปิดฝาด้วยลืมไป ปิดฝา ตอนนี้น้ำเริ่มเดือด เดี๋ยวมาดูกันว่า work ไหม เครื่องตัดการทำงานแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้ไข่ สุกประมาณไหนสุกสุกดิบดิบนี่ตั้งไว้สุกสุกดิบดิบ สรุป ไข่ ที่ต้มจากไอ้เครื่องต้ม ตั้งไฟไว้ที่เขาเขียนว่าลักษณะเป็นไข่ลวก ไม่ได้ไข่ลวกแสดงว่าต่อไปต้องตั้งประมาณแค่ครึ่งนี้พอไม่ต้องเหนือลวกเพราะนี่ได้มาคือไข่สุกเลยนี่ครับ แต่ดีอย่างหนึ่งไม่ติด ไข่ไม่ติดเปลือก มื้อเช้ากันครับ ไข่ต้ม เนื้อย่าง ปลาหมึกผัดผงกะหรี่กะเพราไข่เยี่ยวม้าปลาหมึกย่าง นี่อะไรขาหมู วันนี้อากาศเย็น เปิดประตูกับหน้าต่างที่ครัวมานี่เย็น อยากได้แบบนี้หลายๆวันนะทานข้าวกันดีกว่าครับ